การ์ตูนและผู้คุมคนดีถึงอุดรธานีแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูภาพประทับใจกันค่ะ คุณลูกค้าตูนยืนรอแล้วนะคะ นี่ค่ะ ยืนรอรับรถ ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูภาพประทับใจกันค่ะ ว่าการ์ตูนมาเสิร์ฟความสุข MU-X หนึ่งจุดเก้า Elegant ให้คุณพี่วิภาพี่วิภาจะรู้สึกตื่นเต้นขนาดไหนค่ะ ตามการ์ตูนมาค่ะ เดี๋ยวไหว้พระประเทศ รถของพี่ขึ้นแล้ว MU-X การ์ตูนจะถามพี่วิภาและพี่หมานะคะว่ารู้จักการ์ตูนจากช่องทางไหนนะคะ แล้วขั้นตอนการทำทำสัญญาเป็นยังไงบ้าง และการบริการเป็นยังไง และก็จะถามความรู้สึกนะคะ ค่ะ พี่วิภาคะการ์ตูนถามเลยค่ะ รู้จักการ์ตูนจากช่องทางไหนคะ
รู้จักจากเพจน้องการ์ตูนอีซูซุแสงหงส์นะคะ
อ๋อค่ะ พี่วิภาคะตอนที่ไฟแนนซ์ตอนจองตอนจองตอนทำสัญญายุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะครับสามวันรู้เรื่องเลยค่ะ
กี่วันรู้ผลคะ สามวันรู้เรื่องเลยใช่ไหมคะแล้วรถรอนานไหมคะ
รอไม่นานเลยค่ะ
แล้วรถถูกใจพี่วิภาไหมคะถูก
ถูกใจมากๆค่ะสวยมากๆเลยค่ะ
ถูกใจมากๆนะสวยมากๆพี่วิภาแบบมีอะไรอยากจะบอกหนูไหมคะว่าให้หนูปรับปรุงอะไรหรือแบบมีอะไรที่ประทับใจแล้ว แล้วอ่าก่อนที่พี่วิภาค่ะ จะซื้อรถพี่วิภาได้เปรียบเทียบที่ไหนมาบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อย่างอย่างแรกนะคะไม่มีไม่มีอะไรให้ปรับปรุงนะคะ
ค่ะพี่
เพราะว่าน้องบริการดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็หาหลายที่มากเลยนะคะ แต่หาทั่วภาคอีสานหลายจังหวัดมากเลยค่ะ แต่ว่าไม่ถูกใจ ก็เลยไปถูกใจที่เพจน้องการ์ตูนนะคะ
แล้วอีกข้อนึงนะคะ พี่วิภายังไม่เห็นรถเลย แต่พี่วิภาได้ครั้งครั้งแรกคือได้จองรถโอนจองไป อันที่สองคือต้องโอนจองรถอีก แล้วรถก็ยังไม่เห็น แล้วพี่วิภา กลัวไหมคะว่าหนูจะเป็นมิจฉาชีพ
ตอนตอนแรกก็คิดนะคะ แต่ว่าพอได้ได้คุยกับน้องและให้น้องบริการไม่ไม่คิดเลยค่ะ แล้วก็ไม่ไม่ห่วงเลย เพราะว่าน้องบริการดีมาก
อ๋อ ค่ะ
น้องดูแลน้องส่งส่งงานให้ดูทุกทุกขั้นตอนนะคะแล้วน้องก็เป็นคนคุมรถจากจากฉะเชิงเทรามาถึงที่อุดรน้องมาเองเลยนะคะ
อืม
คุมรถทุกขั้นตอนแล้วก็มาส่งถึงที่ค่ะ น้องบริการดีมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
อยากให้ทุกท่านนะคะที่ที่จะดูรถอีซูซุนะคะ อยากให้ไปชมเพจน้องการ์ตูนอีซูซุแสงหงส์ที่ฉะเชิงเทรานะคะ เพราะว่าน้องไว้ใจได้น้องบริการดีมากนะคะ ถ้าเกิดไม่เชื่อให้เข้าไปเยี่ยมชมให้เข้าไปดูผลงานน้องก่อนได้นะคะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทั้งขอบคุณทั้งสองก็มีอะไรการ์ตูนก็ดูแลตลอดการใช้งานของรถเปลี่ยนรถอยากซื้อใหม่ตูนก็ดูแลนะคะ
ค่ะ
ได้เลิกแล้วค่ะเก้าโมงเก้านาที
ตลอดนะ
การ์ตูนขอให้พี่วิภาและพี่หมานขับรถคันนี้ เดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยตลอดทุกการเดินทาง ขอให้พี่วิภาและพี่หมานขายผัดไทย ได้กำไร มีลูกค้าเยอะๆเต็มร้านแน่นทุกวันนะคะ
ประทับใจมากเลยค่ะ ประทับใจในการบริการของน้องนะคะ
ค่ะงั้นการ์ตูนขอขอบคุณพี่หมานและพี่วิภามากนะคะที่ไว้ใจให้การ์ตูนดูแล
อีกอันหนึ่ง